สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ สวัสดีตอนเช้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเก็บแตงโมกันนะคะ ว่าแตงโมของเราสุกแล้วนะคะ โอเค ติดเลยครับ ปุ๊บ นี่ได้แล้ว <laughs> This one watermelon.
แม่เอาอันนี้กาบอันนี้มากินมัน
กาบเด้อ
ผักขึ้นช่าย ตัดแล้วสิมา
ขึ้นช่าย โอ้ย กะขึ้นช่ายเนาะ กะตัดมื้อไซเมื่อวานนี้ มะละกอ อ๋อ ตำดีตำเด่น <laughs> ถ้าบ่ดกนี่ก็คือแบบอาจจะบ่มีซีดใหญ่ โอเคปะ อันนี้ก็เป็นคะน้าเคลของน้องกัสนะคะ ก็โตแล้วนะคะ มันเป็นต้นที่ใหญ่มากนะคะ ถ้าเราบำรุงนะคะ นี่ก็ดอกดาวเรืองของคุณแม่ปลูกไว้นะคะ ก็ได้หลายดอกอยู่เนาะ นี่พืชผักต่างๆของเรานะคะ อุ้ย ต้นขจร น้องกัสก็มาชมสวนด้วย น้องกัสชอบชมสวนนะคะทุกคน
ขจรก็สูงแล้วนะ
อันนี้ก็แตงโมอีกแล้วค่ะ ยังไม่สุกนะคะ นี่เพิ่งเป็น เรามาดูแตงกวากันนะคะทุกคน แตงกวาก็กำลังออก แตงกวานะคะ นี่นี่นี่ทุกคนได้มองเห็นไหม มองเห็นแตงกวาไหม
อ่ะ หนู อันไหนนี่ อันไหนนี่ลูก อันไหนนี่
ไหนไหน โอ้โห ยายกำลังจะสอยแตงกวาเลยค่ะ ต้องไปล้างก่อนนะคะ ยางมันนะลูก ล้างก่อนนะ แต่เราปลูกแบบปลอดสารพิษ อันนี้ก็บ่หาแนวมาฮอง มันสิเน่าเสียนดิน ปลวกจะกิน
ยายใส่เสื้อยายอีกก่อน
เดี๋ยวแม่จะหาอะไรมาลอง เอาไม้มา
เอาเลยลูก นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อือหือ ปลอดสารพิษเหรอลูก ไม่ใช่พี่มังคุด ไม่ใช่พี่มังคุดมาใส่ปุ๋ยด้วยเหรอล่ะ พี่มังคุดใส่ปุ๋ยด้วยหรือเปล่าเนี่ย แม่กำลังหาที่มาลอง
หน่วยหันสองหน่วยพอดีสิเว้ย โอ้ ไม่เป็นเวลา เดี๋ยว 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 ดูกัน
โอ้โห เอาแบบนั้นเลยเหรอ ร้อนเนี่ยลูก ร้อน ร้อน นี่ไงยาย ลูกนี้มันใหญ่จัดแล้วเนี่ย
เอาไว้ ปิดอันนะลูก
โอ้ย นี่ไง ไว้กินพรุ่งนี้เหรอ
นี่หน่วยใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้โห มีเยอะอยู่นะคะ หนูนี่ทำงานเก่งจริงๆเลยลูก ก็มีเยอะอยู่นะคะ ก็กำลังออกเรื่อยๆ ต้นมันเล็กนะทุกคน <laughs> ก็เลยยังไม่โตมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู อันนี้คือถั่วลันเตา <laughs> น่าจะได้กินอยู่ต้นเดียวมั้งเนี่ย ปลูกตั้งเยอะ เอ็ดข้างกะจักแม่นเครือพี่สังเพิ่นมาขึ้น แต่มันละเตย ไม่เอามังยมมาปัก มันแตกยอด แต่มันซ้ำ เออ ซักจะมันซ้ำเตยก็ขึ้นยายอันนี้ ยายหนูเนี่ยซ้ำอะไรก็ขึ้นเลยอะลูก ไหนมันเป็นหมากไหม อันนี้เขาเรียกว่ามังคุด มังคุดเหมือนพี่มังคุดเลยนะเนี่ย อันนี้ <laughs> โบต้องกินมันนะคะ ไม่งั้นมันโตแล้ว มะนาว มะนาว อ่ะ ไปสองเลย อันนี้ก็อุ้มเอา โอ้โห อันนั้นก็กัดเลย โอ้โห ไม่ธรรมดาหนูเนี่ย โอ้โห ผลิตภัณฑ์บ้านเรา โอ้โห แฮปปี้เหรอลูก ผลิตภัณฑ์บ้านเราสุกเยอะเลยวันนี้
ตัดกล้วยอีกวันนี้
วันนี้ก็มีกล้วยอีก
กล้วยสุกคาเครือนะลูกนะ
ของเยอะแยะเลยบ้านเรา
โอ้ ดาปลูกแตงให้ละแฮนได้อีหลีบ่ได้
นี่เก่งมากอะเหรอ น่าชอบ
แตงธรรมชาติเนาะลูกเนาะ ไม่มีสารพิษ ยาก็ไม่ได้ฉีด
หิววะในลูกก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะไปสายข้าวก่อนนะลูก
ไป
ไปกันนะคะ